ดูโพลนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
พี่โก้กับคุณณพงศ์เคยเห็นโฆษกรัฐบาลแถลงไหม เกือบทุกวีคเลยเนาะ
โฆษกรัฐบาล
แถลงเรื่อง
สถานการณ์นะเขาจะชอบพูดว่าอย่างนี้เขาจะชอบพูดว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเหตุการณ์ปกติ
อ๋ออืม
อ๋อคุณจิรายุอะนะ
เขาชอบพูดคำนี้กันนะครับนะผม ก็คุยผมก็ฟังแรกๆก็ไม่คิดอะไรก็ไปคุยกับเพื่อนๆหลายคนนะคนที่รู้จักกันหลายๆคน
อืม อืม
หลายคนก็พูดในทำนองเดียวกันว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติแต่ทำไมต้องขึ้นจั่วหัวเนี่ย นะโฆษกรัฐบาลจั่วหัวว่าปกติตลอดทั้งระเบิดก็มีตลอดกัมพูชาก็กดดันอะไรตลอด ก็เลยไปถามประชาชนเลยว่าตกลงมันปกติไหม
อืม
อ๋อ
ไปถามกันเลยว่าปกติ
หมายถึงประชาชนทั่วไปคิดว่ามันเหตุการณ์มันปกติหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็เลยไปถามเลยเพราะรู้สึกมันขัดแย้งกับที่โฆษกรัฐบาลแถลงเหลือเกิน
อืม
นะครับ คนก็เลยบอกว่า 44% เหตุการณ์ไม่ปกติเลยและน่ากังวล นะครับนะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ 29% เนี่ยบอกเหตุการณ์ปกติแต่ยังไม่น่าไว้ใจ นะครับ
อ่า
23% บอกยังไม่ปกติเท่าไหร่ นะแล้วก็มีบอกว่าปกติจริงไม่น่ากังวลเนี่ยประมาณ 2% ถ้าเราดูตรงนี้ไม่ปกตินะ
คือคนเชื่อว่าปกติไม่น่ากังวลแค่2%
ถูกต้องเอาที่เหลือ
โอ้โห
97% น่ะบอกว่ามันไม่ปกติหรอก
ฮะ
ถึงปกติก็ถือว่าเป็นปกติแบบไม่น่าไว้วางใจอ่ะมันรวมๆอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้นะฮะคือถ้าเชื่อประมาณนั้นว่าไม่ปกติแล้วมันจะเป็นเหตุการณ์ปกติได้ไงเนาะ
นะแล้วก็คน ใช่แล้วจะแถลงว่าเหตุการณ์ปกติได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจมันแถลงเหตุการณ์ปกตินะ
ก็คือเขาเวลาเขาบอกเหตุการณ์ปกติเขาหมายถึงว่ามันไม่ได้มีการ
ฟังจำนะ
อ่า
ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยไง
โอ้แล้วเหยียบกับระเบิดเนี่ยเรียกว่าปกติเหรอแล้วในกรณีที่
ก็ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่มีเหยียบนี่
แล้วโดนเห็นบอกเจอโดนบินอย่างเงี้ย
มันเหยียบเอง
เออ
ไอ้วันก่อนนั้นมันเหยียบ
นะครับโดน
มันเหยียบเองเหยียบเอง
เอง
เจอโดนบินนะครับมากดดันชี้หน้า
เออ
อะไรนะกดดันเราตามแนวชายแดนโอ้โหสารพัด
นะมา มีรั้วลวดหนามมีอะไรเนี่ยเนาะอืมอืม
มันจะปกติได้ยังไงแต่ด้วยความเคารพแล้วผมก็ฟังท่านฟังโฆษกรัฐบาลแถลงเป็นประจำนะฟังแล้วเราก็ตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไรนะแต่พอคุยกับเพื่อนๆเราก็เลยเกิดตั้งข้อคำถามขึ้นมานะครับนะทีนี้ถามว่าคนที่บอกว่าไม่ปกติเลยน่ากังวลนะสูงๆเลยนะพี่โก้
อืม
สูงๆเลยคือคนกรุงเทพกับคนอีสาน
อืม
นะแล้วก็สูงๆในตามแนวชายแดนนะอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษนะ หลัก 50% ขึ้นนะ
อืม
เพราะอันนั้นเขาอยู่ใกล้พื้นที่อะเนาะอืม
ครับ
ใช่นะครับนะฉะนั้นเขาอยู่ใกล้พื้นที่นั้นเขาก็เลยจะมองว่ามันไม่ปกติและน่ากังวลนะครับจากนั้นเราก็เลยมาข้อ2นะครับนะข้อ2ก็เลยไปดูเรื่องว่าไอ้ที่ต่างชาติมาแทรกแซงเนาะ นะครับคนไทยเนี่ยคิดยังไงมหาอำนาจนะมาแทรกแซงนะก็มหาอำนาจก็มีเจ้าเดียวตอนนี้ นะครับนะที่เขาจะทำถนนโดนัลด์ทรัมป์กันแล้วอะนะครับ
อืม
ก็บอกว่ามีความเห็นยังไงกับการแทรกแซงของประเทศมหาอำนาจนะครับนะ 64% ครับนะครับบอกว่าเข้ามาเพราะต้องการผลประโยชน์
อืม
แสดงว่าต้องมีผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเนี่ย นะครับนะ
อืม
17% บอกว่า เราควรปฏิเสธการแทรกแซงตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วแต่บอกว่าเราควรทำตั้งแต่แรกแล้วปฏิเสธการแทรกแซงคือตอนเนี้ย
ก็ตอนนั้นเรากลัวภาษีไง
เราอาจจะปฏิเสธ แต่ตอนนี้เราก็ปฏิเสธได้จะทำไหมล่ะนะครับนะ อีก 8% นี่มองโลกแง่ดีครับเขาเข้ามาเพราะเขาต้องการสันติภาพจริงๆนะครับ
โอ้เขาอยากได้โนเบิล
ทำมาพร้อมกับ
ครับ
ปีกนกพิราบเลยอ่ะเป็นเทพีแห่งสันติภาพเลยอ่ะ นะครับนะ ในขณะอีก 6% เนี่ยบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าจะมาแทรกแซงอย่างจริงจังเพราะคิดว่าแค่มาแล้วก็ไปมันเหมือนกับ
อืม
อะไรนะ มาแหย่เล่นๆแล้วก็ไปเพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็วิ่งไปในแนวทางเดียวกันหมดแต่ที่มีตัวเลขน่าสนใจอย่างหนึ่งพี่โก้
ฮะ
พี่โก้ดูข้อหนึ่งนะข้อประเทศหน้าแทรกแซงเพื่อการผมอยู่มัน 64% ใช่ไหม
อืม
แต่คนใต้ กับคนที่นับถือศาสนาอิสลามกับเปอร์เซ็นต์พุ่งริ้วเลย
อืม
คนใต้ 81% ครับ เชื่อว่ามาเพื่อเอาผลประโยชน์
อืม
คนมุสลิม
อืม
82% ครับเชื่อว่ามาเอาผลประโยชน์
อืม
แสดงว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์จากกรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือเปล่า
อืม อืม
เขาก็เลยเกิดรู้สึกว่ามาเนี่ยเอาผลประโยชน์แน่นอน ไม่ได้มาเอาสันติภาพหรอก
อืม
นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าจากประสบการณ์ของเขาที่เขาเผชิญกันมานะครับนะอันนั้นก็คือ ข้อ2มาถึงข้อ3ครับพี่โก้มองเพื่อนบ้านเราอย่างไรบ้าง
ครับ
มองกัมพูชาเนี่ยเพื่อนบ้านของเราอย่างไรบ้าง 54% เลยครับ บอกเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ควรคบด้วย
อืม
อืม
ไม่คบด้วยนี่คืออาจจะหมายถึงอะไรนะปิดชายแดนยาวตลอดชั่วกาลนานไม่ต้องคบ
อืม
ไม่ต้องค้าขายกันไม่ต้องอะไรกันสิ้น
เลิกทำมาค้าขาย
นะก็ถ้าเลวร้ายสุดก็ถึงขั้นตัดสัมพันธ์ทางการทูตอ่ะถ้าเลวร้ายสุดเลยอ่ะ นะครับนะอันนั้นคือไม่คบด้วย
อืม
29% ครับคบได้แต่อย่าไว้ใจ
อืม
เพราะไม่รู้ว่าซ่อนมีดไว้ข้างหลัง บ้างหรือเปล่าแต่คงซ่อนเยอะเลยอ่ะ
อืม
นะไม่ใช่ซ่อนมีดครับซ่อนกับระเบิด นะครับนะ
อืม
14% อันนี้สูงเร็วเลยถือว่าอันนี้ extreme เลยพี่โก้ เป็นฝั่งตรงข้ามถ้าแปลเป็นไทยสั้นๆก็คือเป็นศัตรูเลย
อืม
อืม
เป็นศัตรูที่มันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ควรคบด้วยนะแล้วก็เป็นศัตรูด้วยอ่ะมันอยู่ในนี้หมดเลย
ยิงมันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
14% 14เจอหน้ากันต้องลุยอย่างเดียวอ่ะ นะครับ 14% คิดแบบนี้ ก็มีมองโลกแง่ดี 1% เกือบ 2% เนาะ ยังคงเป็นเพื่อนบ้านที่คบกันได้เหมือนเดิม ถ้าเราดูตรงนี้เราจะค้นพบว่า
อืม
เราไม่ได้มอง กัมพูชาในแง่มุมบวกเลย นะครับแค่บอกว่าไม่ควรคบด้วย บวกกับไม่น่าไว้วางใจบวกเป็นฝั่งตรงข้าม รวมแล้วนี่พี่โก้มัน 97-98% เข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เราไม่ได้มองเขาเป็นบวกเลยครับ
อืม
นะครับไอ้29%นี่ก็ยังดีหน่อยยังมีนะโอเคคบกันได้ไม่เป็นไรแต่ฉันไม่ไว้ใจเธอกันแล้วกัน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราก็เห็น
แต่อันนี้มันก็น่าคิดนะอาจารย์ว่าเวลาเราพูดถึงกัมพูชาเนี่ยที่เราบอกว่าไม่อยากคบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันมีจริงๆมันมี mastermind ใหญ่ก็คือตระกูลฮุนใช่ไหม
ใช่
คำถามคือว่าถ้าตระกูลฮุนมันพ้นออกไปจาก
เออ
การครอบครองอำนาจในกัมพูชาแล้วจะกลับมาคบกันไหม
อาจจะเปลี่ยนวิธีคิด
อืม
ก็เป็นไม่ได้เราอาจจะเปลี่ยนวิธีคิด
เรามองคนกัมพูชา กับเราเกลียดฮุนเซนเนี่ย
คนละเรื่องกันนะ
ตอนนี้มันไม่แยกนะ
ใช่
ไม่แยกครับ
แต่ความจริงมันคนละเรื่องกันนะคนกัมพูชาทั่วไปก็อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้แต่ว่า
อืม ใช่ ถูกต้องครับ
มันโดนเรียกว่าอะไรมันโดน เบรน
มันโดนปลุกปั่นนะ
วอชจน มัน
อืม
อืม
โดนปั่นจนเกลียดเราจนเป็นศัตรูกับเราเนื่องจากตระกูลฮุนใช่ไหม
อ่า นะ
อืม
อืม
เอาธงชาติเราไปย่ำยีไปอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกปลุกปั่นน่ะ
อ่า อ่า
อาจารย์
ครับผม
ดังนั้นถ้าถอดสมการตระกูลฮุนออกไปเนี่ยมันอาจจะกลับมาดีกันไหม
ก็เป็นไปได้ถ้าถอดสมการตระกูลฮุนออกไปก็เป็นไปว่าทัศนคติของคนไทยต่อกัมพูชาอาจจะดีขึ้นแต่ถามว่าดีขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องรอดูในระยะยาวเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่า
เดี๋ยวเราก็ต้องดูนโยบายรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยตอนสถานการณ์ชายแดนกับไทยอยู่เหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ทัศนคติของคนไทย
อืม
ครับ
อืม
ใช่ครับคือทัศนคติคนไทย
คือตอนนี้มันเหมือนเราเหมาอะเราเหมาอะแล้วเราก็จะเกลียดยายอะไรนะ
ใช่ใช่
มาลี
มาลีเราก็จะนู่นนี่พวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรทั้งหลายซึ่งพวกนั้นมันคือ
มาลี
IO ของคุณเซนทั้งนั้นอ่ะ
อ่าถูกต้อง
ครับ
อืม
นะลึกๆแท้ๆมาลีก็อาจจะเป็นคนน่ารักก็ได้
อืม
ถูกไหมอืม
<laughs> จริงเหรอครับ
เขาน่าจริงๆจริงๆวุ้นเส้นเนี่ยต้องหาแบบแจ่มๆมาช่วยมั่งเนอะ
ก็ทัศนคติคือผม
มันเป็นสไตล์มันเป็นรสนิยม
อ๋อ
นะฮะ ถูกไหมอาจารย์
ครับผมคือผมมองแล้วนะว่าคือนี้เราต้องเข้าใจอย่างที่ ทัศนคติของคนไทยที่มีต่อคนกัมพูชาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเป็นบวกมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วพี่
อ่
อืมไอ้
เรา
า
พญาละแวกอะไรเนี่ยเนาะ
ต้องยอมรับข้อนี้
เออ
มันเป็นบวกมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเราต้องยอมรับข้อนี้ นะครับ นะมันมีไม่รู้ว่าผม เห็นมาหลายอย่างแล้วอ่ะตั้งแต่ตอนที่เราน้ำท่วมกรุงเทพแล้วน้ำขวดขาดแคลนจำได้ไหมครับ
อืม อืม
ไปที่ห้างไหนก็ไม่มีน้ำขาย วันหนึ่งผมไปเดินห้างหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้บ้านผม นะครับโอ้มีน้ำมาตั้งขายเต็มเลยก็รีบไปดูกันเชียวแต่สงสัยว่าทำไมไม่มีคนมาซื้อ ทั้งที่ทุกคนแย่งน้ำขวดกัน ก็เปิดดูครับไม่เขียน Made in Cambodia
อืม
อืม
ไม่มีคนซื้อ นี่ไงความไว้วางใจมันไม่มีอาจจะตั้งถามว่าเขาเอาน้ำอะไรมาขายให้เรา
อืม
เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยคือเราทัศนคติของเรามันเป็นอีกแบบหนึ่งมาตั้งนานแล้วนะเพียงแต่ว่าเราไม่ถึงขนาดต้องแบบเป็นศัตรูกัน
อืม
นะครับนะเพียงแต่ว่าขอตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน อะไรเหล่านี้เป็นต้นหรือไม่ไว้วางใจไว้ก่อนเรายิ่งเกิดเจอกรณีอย่างนี้โอ้โหยิ่งวิ่งทะลุเลย
อืม
นะครับทีนี้มันอาจจะดีขึ้นในอนาคต
มันลามไปไทยทุกมิติแล้วนะระหว่างไทยกับกัมพูชานะไปทั้งสินค้าเรื่องความร่วมมือวัฒนธรรมมันแทบจะทุกบทบาทแล้วนะอาจารย์ณขนาดเนี้ย
นะครับ ครับผม ครับครับ ก็ต้องรอดูอนาคตอะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาไหม <coughs> ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าเปลี่ยนแปลงนั้นนโยบายเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นมิตรมากขึ้นมีนะครับก็ เป็นไปได้ว่าทัศนคติอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืมนะคือถ้า
แต่พูดจริงๆสมรังสีก็ไม่ได้มีท่าทีดีกับไทยนะ
เออก็ไม่ได้เป็นมิตรเนี่ย นะ
สมรังสีก็มีอะไรเขาแค่เกาะไทยตีฮุนเซน
อืม
อืม
ก็เรื่องง่ายๆก็คือเรื่องธรรมดาเขาเป็นฝ่ายค้านอ่ะ เขาเห็นเราตีฮุนเซนอยู่เขาก็ช่วยเราตีเท่านั้นเอง
อืม
เขาก็หวังว่าวันหนึ่งถ้าเราตีฮุน
แล้วดูประวัติศาสตร์ประเทศที่มันผูกขาดมายาวนานเนี่ยพอมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยกว่ามันจะกลับเข้ารูปเข้ารอยนี่มี
เซนได้
เร็วๆเนี่ย5 ปีอ่ะถูกไหมอาจารย์
ก็คิดดูก็เอาง่ายๆเลยนะ <coughs> ตอนมาโกสออกจากฟิลิปปินส์น่ะ
ครับ
กว่าจะจัดการกับเครือข่ายมาโกสได้อะแต่ในที่สุดวันหนึ่งมาโกสจูเนียร์ก็กลับมา
เนาะ อืม อืม
ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเราปราบฮุนเซนได้วันนี้อีก10 ปีข้างหน้าอาจจะมีฮุนมาเน็ตจูเนียร์ขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
เออ เออ
ใช่ไหมครับ
อืม นะ
นั้นก็ต้องลองดูไม่ก็ต้อง
การที่บ้านเราก็ไม่ได้ต่างกันถูกไหมอาจารย์
ใช่นะครับก็ต้องลองดูว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับนะแต่ว่าเราก็คงต้องแก้ไปทีละเปราะเราเน้นอยู่อย่างเดียวคือว่าชายแดนเราต้องมีต้องสงบสุขแล้วก็ห้ามใครมาละเมิดอธิปไตยอ่ะ
แต่
อืม
มันก็ดูมันก็ยากเหลือเกินนะประชุม
เนาะ
RBC อะไรกันไปก็ยังดูไม่เป็น
อืมอืมอืม
เสนอข้อเสนอไปก็ยังต้องรอใช่ไหมประชุมให่ญ่อีกทีว่ายังไง
ใช
คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อไปนี้เป็นต้นไปนะครับพี่โก้
อืม
นับจากนี้ไปอย่างน้อย1 ปี ไม่มีวันปกติครับ
อืม
อืมอืมอืมล่าสุดนี้ก็เดี๋ยวจะประชุมระดับไหนอ่ะGBC ใช่ไหมแล้วประชุมไปแล้วนี่นะฮะแล้วก็ไป RBC
ตอนนี้ RBC ไง
นะครับ RBC
มันไป RBC ที่ทางภาคตะวันออกก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยว 27นี้มั้ง
นะฮะ อ่า อ่าแต่เห็นบอกจะไป ครับจะไปคุยกันที่ไพจังหวัดไพลินใช่ไหม
อ่า
ของทางกัมพูชาแกก็เอาเรื่องเดิมกลับมาอีกเรื่องเฉลยศึก นะเราก็ยืนยันบอกตราบใดที่สงครามไม่จบเนี่ยไม่ส่งถูกไหมฮะ
ใช่นะครับเราก็โฮไว้ก่อน
ก็วนกลับไปเรื่องเดิมอืม
วันหนึ่งแล้วเขาก็จะไปอ้างเรื่องเฉลยศึกแล้วก็จะอ้างว่าอ้าวไหนตกลงกันว่าจะถอนลวดหนามไงไอ้เราก็จะบอกว่าไม่ในข้อตกลงไม่มีเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะกล่าวหาว่าเราบิดเบือน
อืม
เดี๋ยวก็คอยรอดูแล้วกัน นะครับ
อืมอืม
คือตอนนี้นะโอ้ตอนนี้นะฮะ
ครับ
กัมพูชานะก่อนอเมริกาแน่นเลย
อืม
นะครับโอ้จะมีถนนโดนัลด์ทรัมป์ นะครับนะผมบอกว่า
อืม
อ๋อ
จริงๆรัฐบาลไทยเนี่ยนะไม่ต้องกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับสหรัฐอเมริกาเลย เพราะผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาที่อยู่กับกัมพูชากับอยู่ในไทยเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหว
อืม
อืม
ในไทย มันมีมากกว่าเยอะ นะครับแล้วไทยเนี่ยเป็นดินแดน ติดฝั่งเลยสองฝั่งทั้งอันดามันและทั้งอ่าวไทย นะกัมพูชามันมีดินแดนแค่ติดอยู่แค่ฝั่งตรงนั้นเอง นะครับแล้วผลประโยชน์ก็แตกต่างกันเยอะไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าอเมริกาจะหนุน
อืม
กัมพูชาอย่างอะไรนะสุดลิ่มทิ่มประตูรถจะมาบีบไทยไม่ต้องกังวล
อืม
ผลประโยชน์มันต่างกันเยอะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจีนเพราะจีนเนี่ยไม่เข้ามาแทรกแซงยืนดูเฉยๆ
อืม
ที่เรากังวลอย่างเดียวคือคุณจะกังวลว่าไอ้กัมพูชาเนี่ย
อืม
มันจะทำอะไรลับๆล่อๆบ้างหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
อื
อืม
มอืมอืมอืม
แต่นี้ผมได้ยินว่าเดี๋ยว29นี้ฮุนเซนก็เตรียมรถแห่แล้วนะ
จริงหรือเปล่าอาจารย์
ก็นายกก็จะไป
อืม
คือข้อนี้ก็ยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่นะ
เขาประสบความสำเร็จกับไอ้ขีปนาวุธเสียงเขาอ่ะ
อืม
คืออย่าไปกลัวว่าพอเปลี่ยนนายกแล้วมันเข้าทางฮุนเซนมันคนละเรื่องกันเลยใคร
อืม
ก็คาดเดาได้แหมนะผมว่านักวิเคราะห์การเมืองที่อยู่อเมริกาอยู่ยุโรปนะเขาก็ที่เข้าใจการเมืองไทยนะเขาก็พอวิเคราะห์ได้ปะโถ ว่ามันมีโอกาสสูงที่จะเปลี่ยนแต่โอเคนะถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไป นะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็วุ่นวายนิดนึง
อืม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 เพราะสถานการณ์ไอ้วุ่นวายขนาดนี้นี่ก็ต้องถือว่า กองทัพนี่รับมือกับสถานการณ์ได้ดีมากนะอาจารย์
ใช่ครับ คือกองทัพแยกออกอะแยกออกระหว่างเรื่องของการพิทักษ์อธิปไตยของประเทศ นะครับกับแรงกดดันทางการเมือง
อืม อืมอืมอืมนะ
ถึงนาทีนี้นี่เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีจันทร์หน้าเนี่ย
วันจันทร์นะ
ต้องอาจารย์ต้องพยากรณ์ล่วงหน้าก่อน 29หน่อย
ต้อง ต้องฟันละ 29
ออกก่อน รอดไม่รอดเอาไง
ตอนนี้ ผมมีให้ทั้งหมด เท่าไหร่1 2 3 scenario
อืม
อ่าอ่า
นะ scenario อันที่หนึ่งอันที่สองคือ scenario ไม่รอด ไม่รอดจะเกิดสองแบบคือลาออกก่อนถึงวัน
อืม
กับวันนั้นไม่รอดเลยแต่ผมว่าไอ้วันนั้นไม่รอดเลยคงไม่เกิดเพราะเนื่องจากว่าถ้ารู้ว่าไม่รอดจะชิงลาออกก่อน
อืม
นะ แล้วแต่ผมมีอีก scenario หนึ่ง scenario ที่ว่าด้วยเรื่องของการ ยุบสภาก่อน
ยุบสภาก่อนไหนก่อนคำตัดสินน่ะเหรอ
การตัดสิน
ก่อน29เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ก็รักษาการนายกทำได้อะมีอำนาจเต็มอะ
แต่ว่าหมายถึงว่าก่อนคำตัดสินนะ
ก็ยุบเสร็จปั๊บพอยุบเสร็จใช่ไหมยุบเสร็จปั๊บก็
ก็คือให้คุณพี่อ้วนยุบเนี่ยนะ
ยุบแล้วก็แล้วจากนั้นก็ไม่รู้ตามกฎหมายอุ้งอิงก็คงต้องลาออกทีเพื่อไม่มีคำตัดสินออกมาก็บวกไปสองอันเลยก็คือพูดง่ายๆคือไม่รอแล้วว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยใคร
อืม อืมก็รักษาการไปเลย
เพราะเนื่องจาก รักษาการระหว่างการเลือกตั้งไปเลยเพราะตอนนี้ ทุกฝ่ายคะแนนมันลงหมด
อืมเพราะฉะนั้น
เพราะสีส้มก็ลงสีแดงก็ลงสีน้ำเงินทำท่าจะขึ้นแต่ก็โดน
บ้านใหญ่กับ
เรื่องอื่นดึงไว้
กระสุนได้เปรียบ
ฉะนั้นบ้านใหญ่กระสุนได้เปรียบก็ไปวัดดวงกันในพื้นที่เลย
อืม
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้
แล้วเชื่อว่าไปทางไหนน้ำหนักให้ไปทางไหน
แต่ผมเอาว่าโอกาสรอดยากมาก 97% ไม่รอดครับ
อืม
3% ผมเว้นไว้สำหรับ ในกรณีที่เกิด ฝันร้ายขึ้นมา
3%เหรออาจารย์เว้นไว้ตั้ง3%นะ
ผมเว้นไว้ 3% สำหรับรอด
โอ้โห แล้วออกก่อนไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แต่ผมว่าถ้ารู้ตัวไม่รอดออกก่อนแน่นอน
อืม
<coughs> เขาไม่ยอมให้เอาอะไรมาแตะข้างหน้าอกตลอดชั่วกาลนานหรอกครับ
อื
อืม
ม น่าสนใจ ครับ
แต่เขาก็ยังเสียงแข็งกันอยู่นะ
ก็พี่โก้เขาเรียกว่าการพูดให้กำลังใจเหล่ามวลสมาชิก
อ่า
อ๋อ
เรายังไงก็ต้องทำทั้งที่รู้ว่าพี่โก้ไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลรู้ว่าพรุ่งนี้มันตายแน่พี่โก้จะบอกพรุ่งนี้มึงตายแน่
อืมอืมเดี๋ยวก็หาย
จะพูดอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้ว
อ่า
อืม
มันคือการพูดให้กำลังใจเรื่องธรรมดา
ก็ กินกาแฟชิวๆอยู่เลยนะ เดินห้างนะ
เรื่องธรรมดาครับพี่ก็ให้กำลังใจสมาชิกพรรคให้กำลังใจลูกพรรคว่าเฮ้ยยังไงเราก็รอดไม่ต้องห่วงเรายังอยู่ยังรวมกลุ่มกัน นายกยังคงบริหารประเทศต่อไปแน่นอนมันคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่ทุกคนในลึกๆก็กังวลเหมือนกันว่าผลจริงๆจะออกมาอย่างไร
แต่เขาเลือกยุบสภาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ค่อยวางใจอาจารย์ชัยเกษมเนาะ
ใช่ถ้าเขาเลือกยุบสภาแสดงว่าหนึ่งเขาไม่ต้องการให้อำนาจเนี่ยวิ่งไหลไปหาคนอื่น สองเขามั่นใจว่าอาจารย์ชัยเกษมคงไม่รับการสนับสนุนแน่นอน
อืมอืม
ฉะนั้นอยู่ทางเดียวก็คือต้องรีบจริง
ยุบสภานี่ทำได้เหรออาจารย์
ก็เขาบอกแล้วไงอาจารย์วิษณุบอกก็ทูลเกล้าไปสปอร์ตลงมายุบก็ยุบก็ทำได้
อ๋อ อ๋อ
อำนาจเต็ม
ไม่ได้ก็วัดกัน
นะครับ
อ๋อ
เพราะผมว่าเชื่อว่าเขาไม่ยอมให้อำนาจไหล ไปสู่พรรคอื่นนอกจากต้องเจรจากันอย่างโอ้สุดลิ่นที่มาตูอ่ะ